สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธราเช่นเดิมครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูว่าปลูกฝรั่งแบบไหน ไม่ต้องโน้มกิ่ง ไม่ต้องค้ำแต่มีผลผลิตทั้งปี มาดูกันครับง่ายมาก ซึ่งผมทำมา 6 ปีแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู ครับผม มาดูอย่างแรกเลย เหตุผลที่เราต้องโน้มกิ่ง ฝรั่ง เพราะว่าเราต้องการให้กิ่งเนี่ยขนานกับพื้นโลก ตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้โน้ม ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับและวิธี แล้วทีนี้มาดูก่อนครับ เรื่องแบบนี้มันเริ่มได้ตั้งแต่ตอนเราซื้อต้นพันธุ์มาผมให้ดูต้นนี้เป็นตัวอย่าง เพราะจริงๆทุกต้นก็เหมือนกัน เวลาเราซื้อมาเนี่ยครับต้นมันจะเป็นง่ามเหมือนหนังสติ๊ก ข้างล่างลงมาเนี่ย ผมไม่ได้เก็บไอ้ กิ่งเอาไว้ครับ ผมเละโละออกหมดเลย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเก็บไว้ที่มันชอบมีกิ่งงอกออกมาข้างล่างแบบนี้ นึกภาพตามนะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆปลูกฝรั่งนี่ต้องเจอแน่นอน มาแบบนี้เนี่ย ตัดออกครับ เพราะว่า เขา จะส่งสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงเฉพาะกิ่งที่งอกใหม่เยอะกว่ากิ่งเก่า แล้วต้นก็จะไม่สวย แล้วทีนี้ เวลากิ่งมันจะออกมามันจะมีซ้ายขวาเพราะฝรั่งเวลาออกเขาออกเป็นคู่แบบนี้ เอาไว้เก็บข้างนึงไว้ข้างนึงแบบนี้ฮะเห็นไหมเหมือนที่ผมทำ แล้วที่สำคัญเวลากิ่งงอกออกมาแล้วเนี่ยเราคืบ เนี่ยแบบนี้ครับ สมมุติว่าเป็นกิ่งนี้นะครับ ตอนเขางอกออกมาเขาอาจจะงอกแบบนี้ เราก็คืบหนึ่งแล้วก็ตัด แล้วเขาก็จะงอกใหม่เป็นสองง่ามเนี่ยจากเก่าผมคืบแล้วก็ตัดงอกเป็นสองแล้วก็คืบอีกครับ คืบแล้วก็ตัด มันก็งอกเป็นสองตรงนี้หายไปไหน เพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ยมันจะมีกิ่งหนึ่งที่ชี้ขึ้นฟ้า แบบนี้ ถ้าปล่อยให้ไว้แบบนี้ครับเขาไม่ออกลูกออกผลหรอกครับ เราก็จัดการ ตัดออก แค่นี้ฮะ กิ่งของเราก็จะขนานกับพื้นโลกเลย โดยที่เรา ไม่ต้องไปค้ำไม่ต้องไปโน้มกิ่ง เพราะว่าการค้ำการโน้มกิ่งเนี่ย ผมมองแบบนี้ผมมองว่า สมมุติว่าถ้าเราค้ำตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องไปซื้อ ไผ่รวกมาค้ำเป็นการเพิ่มต้นทุน แต่เพื่อนๆก็จะบอกว่า มันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาใช่ครับ แต่ว่า ถ้าต้นเรายังเล็กอยู่เนี่ย ต้นเราเล็กอยู่แล้วทีนี้ เราไปเอาผลผลิตเก็บไว้เยอะเนี่ย มันดีไหม มันไม่ดีหรอกครับ ซึ่งมันจะมีผลตามมามากมาย ซึ่งแบบนี้เนี่ย <laughs> กิ่งเมื่อกี้ผมหักออก แล้วถ้าเราค้ำ เขาจะออกดอกออกผลเยอะ สมมติว่าตรงนี้เป็นกิ่งที่ผมค้ำนะครับ แล้วทีนี้มันออกดอกเยอะ ในใจเราก็ต้องคิดว่า เอาให้หมดนี่แหละ มันจะได้เงินเยอะ ความโลภเข้าสิงทันที ซึ่งถ้าทำแบบนั้นแน่นอนครับ พืชของเราจะดูดสารอาหารเยอะ ปุ๋ยก็ต้องใส่เยอะ แต่มันก็ได้ผลผลิตเยอะไม่ผิดครับฟังให้จบก่อน ออกลูกเยอะเราต้องค้ำแน่นอนช่วยรับน้ำหนักได้แต่ว่า ทีนี้เนี่ยถ้าต้นเรายังอ่อนอยู่เนี่ยแล้วเราเอาจำนวนลูกมากเนี่ย แน่นอนต้นช้ำลูกเยอะใส่ปุ๋ยเยอะ ต้นช้ำเพราะว่ามันเหมือนการเร่งการเจริญเติบโตของเขาทำให้อายุของพืชเราเนี่ยสั้นลง อันนี้เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำแบบนั้น ถ้าเราปล่อยแบบนี้ดูของผมอายุ6 ปี สภาพต้นก็ยังโอเคอยู่นะเนี่ยถ้าทำวิธีของผมแล้วที่สำคัญ เวลามันมีกิ่งงอกออกมาเนี่ยกิ่งนี้สูงๆเนี่ยครับ เราไม่ต้องเก็บ หัก ผมไม่เคยใช้กรรไกรตัดกิ่งผมทำมา6 ปีแล้ว คล่องแล้วครับแบบนี้ง่าย ซึ่งถ้าเราเก็บไว้ให้กิ่งเรายาวสมมติว่ายาวเฟื้อยแบบนี้เนี่ยแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้เขาก็มีดอก ถ้าเป็นต้นใหม่ๆเนี่ยฮะไม่ต้องเก็บไว้ตัดประมาณนี้เลยครับเขาจะได้อยู่ทรงเขาได้ไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้อง มาค้ำมาอะไรช่วยแต่ตรงนี้เก็บไว้ได้ว่ากิ่งเขาแก่แล้วเขารับน้ำหนักไหว ตรงนี้ก็ดูด้วยครับว่ากิ่งเราเนี่ย แก่หรืออ่อนรับน้ำหนักไหวไม่ไหวตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันอย่างผมคือต้นมัน6 ปีแล้วเนาะมันก็เก็บไว้ได้แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ปลูกเนี่ยก็ ดูนิดนึงแล้วที่สำคัญครับ ตรงบริเวณโคนเนี่ยถ้ามีกิ่งมีอะไรงอกมีใบเนี่ย เด็ดออกเลยครับเพื่อให้มันโล่งโล่งที่สุดคือลมพัดผ่านแดดส่องถึงเนี่ย เขาจะไม่มีโรคเพราะว่าตัวเนี้ยที่ผมทำฝรั่งตรงนี้เนี่ย ผมไม่เคยใช้สารเคมีเลยผมใช้วิธีนี้เลยครับอย่างหญ้าเนี่ย ตัดตลอดครับอย่างฝั่งนู้นก็ยังรกเป็นดงงูเห่าอยู่เนี่ยให้ดู ก็คือเวลาผมตัดผมจะตัดไปทีละ3 แถว แล้วอีก2 วันก็มาตัดอีก3 แถวผมตัดไปให้วัวกิน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยาไงผมก็เลยกล้าเอาหญ้าเนี่ยไปให้วัว นะฮะวัวก็ท้องเหมือนกันก็ ทำแบบนี้มาตลอดครับเพื่อนๆลองเอาวิธีผมไปใช้ดูผมว่า มันช่วยได้เยอะนะครับเราไม่ต้องไปฟังคนอื่นมากว่าต้องค้ำต้องให้มันขนานกับพื้นโลกต้องให้มัน อย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะมีลูกมาดูต้นนี้ มันขนานกับพื้นโลกไหมครับ ลูกเต็มเลยคือธรรมชาติของฝรั่งเนี่ยถ้ามีกิ่งงอกนี่ลูกเต็มแน่นอน ตอนนี้ผมก็ค่อยๆห่อไปเรื่อยๆเพราะว่าหน้าฝนผมไม่ห่อเยอะ เพราะว่ามันจะมีผลไม้ฤดูมาด้วยเพราะผลไม้ฤดูมาเนี่ยมันเป็นคู่แข่งทางอ้อม มันจะทำให้เรา ขายยากนิดนึง นี่ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งกิ่งที่สูง เพื่อนๆไม่ต้องเก็บไว้หรอกครับ จริงๆตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมใช้มือไม่ได้ต้องเอาเลื่อยมาแล้ว ตัดตรงนี้ออกเลยครับ เอาส่วนนี้ออก เพราะว่าเพื่อนๆบางคนผมเห็นนะครับทำฝรั่งต้นสูงเหมือน ต้นมะม่วงผมเนี่ยแล้วก็ใช้บันได ปีนไปห่อฝรั่งตรงนู้นผมว่ามันอันตรายนะครับ แค่เราทำสวนมันทำให้ผมคิดถึง เพื่อนๆผมบางคนเวลาไปกินเนื้อย่างแบบบุฟเฟ่ ก็พกอีโนไปด้วยผมก็เลยแซวเล่นว่าเฮ้ยแค่มากินนะเว้ยไม่ได้มาทำสงครามอันนี้ก็เหมือนกัน แค่ห่อฝรั่งเราจะมาทำให้มันยากทำไมก็ตัดต้นทำให้มันเตี้ยเนี่ยของผมอยู่ประมาณ1.50 เมตรแค่นั้นเนี่ยอย่างสูงก็1.80 เมตรเหมือนฝั่งนี้เพราะถ้าสูงเราก็ดูแลบริหารจัดการยากทำให้มันโล่งมันเตี้ยเพราะยังไงมันก็ออกลูกอยู่แล้วดูฮะลูกเต็มเนี่ย นี่ก็พร้อมห่อนู่นฝั่งนู้นนี่อีก อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับแต่งตั้งแต่ต้นเล็กๆได้ยิ่งดี เราจะได้ไม่ต้องมาค้ำมาอะไรเพราะว่าตรงนั้นมันจะเพิ่มต้นทุนและ ถ้าเอาจริงๆมีอีกข้อนึง ถ้าเราปลูกฝรั่งเนี่ยฮะมันมีดอกตั้งแต่ต้นพันธุ์ไม่ต้องเก็บไว้ เด็ดไปก่อนเดือนที่8ครับค่อยเก็บไว้ต้นเขาจะได้อยู่กับเรานานๆเพราะเวลาเราปลูกเราก็หวังว่าจะได้ผลผลิตมันได้แน่นอนครับแต่อย่าไปรีบอย่าไปเร่งอะไรมากมายรอไปก่อน นี่ก็เป็นเคล็ดลับการ ตัดแต่งทรงพุ่มแบบที่เราไม่ต้อง ค้ำ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับผมผมก็ทำมา6 ปีแบบนี้ครับเพื่อนๆลองไปทำดู ไม่ยากครับทำฝรั่งทำยังไงเขาก็ออกลูกอยู่ดีแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาอีก เพื่อนๆคนใดสงสัยหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ